สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นี้สาระการเรียนรู้ที่ สอง สาระการเรียนรู้ที่ สอง ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องบ้านแสนสุข วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของความหมายและประโยชน์ของบ้านนะคะ บ้านเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญต่อชีวิตของเรานะคะ เราทุกคนย่อมอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง บ้านเป็นสถานที่ส่วนบุคคลที่สร้างทั้งความสุข สร้างความผ่อนคลาย แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในครอบครัวอีกด้วยนะคะ บ้านเป็นสถานที่แห่งความอบอุ่น เป็นที่ที่ทำให้คนในครอบครัวนึกถึงกัน แล้วก็อุ่นใจที่ได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็ยังเป็นแหล่งที่พักพิงที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ ความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของบ้านนะคะ หนึ่ง บ้านเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่มีความจำเป็นต่อเรามากเลยนะคะ เป็นที่ที่ทำให้เราได้ทำกิจกรรมที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ได้แก่การกิน การนอน การพักผ่อนนะคะ การเล่น หรือว่าการทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ สอง บ้านเป็นที่ที่ให้ความปลอดภัย บ้านจะป้องกันแสงแดด ลม อากาศ สัตว์ร้าย หรือบุคคลแปลกหน้าที่เราไม่ต้องการให้เข้ามาในบ้านของเรา เราจึงอาศัยอยู่ในบ้านนี้อย่างปลอดภัยนะคะ ต่อไปข้อสาม บ้านเป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคน คนในบ้านเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกัน ต่างรุ่นต่างวัย อย่างเช่น พ่อแม่ พี่น้อง ลุงป้าน้าอา นะคะ ทุกคนจะมีความสัมพันธ์กันในครอบครัวของเราในบ้านของเรานะคะ สี่ บ้านเป็นส่วนหนึ่งในชุมชน บ้านทุกหลังที่เราก่อสร้างขึ้นมานั้นเราจะต้องได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐนะคะ บ้านทุกหลังก็จะมีทะเบียนบ้าน มีบ้านเลขที่ มีสถานที่ตั้ง แล้วก็ตามระเบียบของราชการด้วยนะคะ ห้า บ้านเป็นรากฐานของสังคม เพราะว่าบ้านเปรียบเสมือนแหล่งที่บ่มเพาะอุปนิสัย ความประพฤติที่ดีงามของคนในครอบครัว เพื่อให้เป็นประชากรที่ดีในสังคม เป็นยังไงคะ เด็กๆได้เห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของบ้านไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าบ้านเนี้ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อชีวิตของเราใช่ไหมคะ เป็นไงคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องบ้านแล้วก็ประโยชน์ของบ้านกันไปแล้ว วันนี้คุณครูมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ ส่งมาทางไลน์นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆถ่ายภาพของตัวเองพร้อมกับบ้านของตัวเอง ถ่ายตรงหน้าบ้านก็ได้ ในบ้านก็ได้นะคะ เด็กๆถ่ายภาพของตัวเอง แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ทำได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องส่งการบ้านคุณครูด้วยค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ